สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับ Logic G Solution ครับ กับผมครับปีเตอร์เอง คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเทรนด์ในปัจจุบันและอนาคตกันครับ นั่นก็คือเรื่องการสร้างระบบอัตโนมัติ ซึ่งในยุคที่ เอ ไอ เฟื่องฟูขนาดนี้ครับ การที่จับ เอ ไอ ต่างๆครับ มาเชื่อมโยงสร้างเป็น Workflow และให้คุณใช้งานได้แบบอัตโนมัติจะดีแค่ไหนครับอ่าและที่สำคัญนะครับใช้งานฟรีครับ ดังนั้นครับไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ประกอบการนักการตลาดครับโปรแกรมเมอร์หรือว่าใครก็ได้นิสิตนักศึกษารวมถึงตัวคุณเองด้วยครับ ถ้าคุณอยากเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานลดงานซ้ำซ้อนนะครับ รวมถึงนะครับ ยังสามารถขยายขีดความสามารถของธุรกิจของคุณได้ครับ คุณต้องฟังคลิปนี้ให้จบครับ เพราะว่าคลิปนี้นะครับเราจะมาอธิบายว่า n8n คืออะไรและวิธีการติดตั้งใช้งานฟรีทำยังไงครับ แน่นอนครับว่า n8n นะครับจะช่วยให้คุณนะครับสามารถเพิ่มประสิทธิภาพ เพิ่มเวลาในการทำงานไปทำอย่างอื่นต่อได้นะครับ รวมถึงลดค่าใช้จ่ายของคุณนะครับ เพราะว่าแทนที่คุณจะจ่ายเงินนะครับ ค่าแพลตฟอร์มนะครับ คุณก็สามารถใช้งานได้ฟรีครับ เพียงแค่คุณมีโน้ตบุ๊กนะครับ ต่ออินเทอร์เน็ตเท่านั้นครับ ก็เพียงพอแล้ว แล้ว n8n คืออะไรล่ะ n8n นะครับคือแพลตฟอร์มนะครับที่สร้าง Workflow อัตโนมัตินั่นเองครับ ให้คุณสามารถสร้าง Workflow ที่ทำงานซ้ำๆซากๆนะครับ แล้วก็ยืดหยุ่นนะครับในแบบ low code หรือว่า no code กันเลยทีเดียวครับ เพราะว่าที่ no code หรือ low code เนี่ยเพราะว่าอาจจะมีการใส่ config นะครับ เพิ่มเติมเข้าไป ซึ่ง config เนี้ยอาจจะใช้โค้ดเล็กน้อยนะครับ เลยเรียกว่า low code นั่นเองครับ ตัวนี้ครับจะทำงานโดยการดึงเครื่องมือต่างๆครับ มีปลั๊กอินต่างๆ มากมายนะครับ ในการเรียก เอ ไอ นะครับ หรือว่า Service Cloud ออนไลน์ต่างๆครับ มาเชื่อมโยงเป็น Workflow ของเราได้ง่ายๆครับ ซึ่งจากรูปนี้นะครับ ต้องบอกเลยครับ เพียงแค่คุณลากวางนะครับ แล้วก็ config รวมถึงนะครับ มีการใช้ เอ พี ไอ หรือว่า Service Cloud ต่างๆ เนี่ยเข้ามาร่วมด้วยนะครับ ก็คือกระบวนการหาข้อมูล Insight ของลูกค้านะครับ นั่นก็คือนะครับ กล่องแรกเลยนะครับ คือการให้นะครับเขาไปค้นหาข้อมูลนะครับ จากอ่าลิงก์ตัวนี้นะครับ จากนั้นครับก็ทำการรวบรวมข้อมูลมาครับ แล้วก็จะทำให้ใช้นะครับตัว OpenAI Model นะครับในการทำงานนะครับ รวบรวมวิเคราะห์ผลต่างๆ แล้วก็ไปเก็บใน Google Sheet นั่นเองครับ ซึ่งต้องบอกครับว่าตัว OpenAI เนี่ยเราสามารถใช้ Llama หรืออะไรต่างๆ ที่เป็น Open Source ที่ฟรีติดตั้งในเครื่องก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอ่าแน่นอนครับอย่างที่ผมบอกก่อนหน้าครับ ตัวนี้นะครับตัว n8n หรือ n เอ็กซ์ เอ็น เนี่ยมีใช้ปลั๊กอินต่างๆครับ สามารถเชื่อมโยงนะครับ interface ต่างๆ ไปได้หลายเครื่องมือหลาย เอ ไอ แพลตฟอร์มต่างๆครับ มากมายเลยทำให้คุณนะครับ สามารถเรียกใช้งานได้ครบถ้วนกันเลยทีเดียว อะไรที่อยู่บนคลาวด์หรืออะไรที่มี เอ พี ไอ คุณสามารถเรียกใช้งานได้ทันทีครับ ครับอีกตัวอย่างนะครับที่ใกล้ตัวเรามากขึ้นนะครับ นั่นก็คือการทำ Chatbot ขององค์กรนะครับ หรือว่าการทำ Chatbot เพื่อตอบสนองลูกค้าของเรานั่นเองครับ ในส่วนนี้ครับเราจะให้ตัว n แปด เอ็น นะครับ มีทำการรับข้อมูลจาก webhook ไลน์ นะครับ หรือว่าตัว Messenger มานะครับ จากนั้นนะครับให้เรามี list นะครับ หมวดหมู่ข้อมูลที่เราต้องการนะครับ ไว้ก่อนเพื่อให้ เอ ไอ ครับ ตรวจสอบว่าข้อความที่มาจากลูกค้าหรือพนักงานเนี่ยมันคือหมวดหมู่อะไรนะครับ จากนั้นครับก็เมื่อรู้หมวดหมู่แล้วครับ ก็ไปค้นหาเอกสารครับ ค้นหาข้อมูลต่างๆครับ ในระบบของเรานะครับ หรือว่าใน Google Sheet ก็ได้ครับ ที่เราจัดหมวดหมู่ที่เราเรียงข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้ว ให้มันอ่านครับ เพื่อที่จะตอบคำถามที่พนักงานหรือว่าลูกค้าถามมานั่นเองนะครับ จากนั้นครับ ก็เมื่อได้คำตอบแล้วก็ให้มันเรียบเรียงนะครับคำพูดตอบกลับไปนะครับทาง ไลน์ นะครับ หรือว่าทาง Messenger นั่นเองครับ ซึ่งต้องบอกว่า Workflow แบบนี้ครับเป็น Workflow Basic มากครับ แล้วก็ทาง n แปด เอ็น นะครับมี Community ครับ สามารถนะครับ ดาวน์โหลด Workflow นะครับไปใช้งานได้ทันทีครับ โดยเพียงแค่คุณดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งนะครับ ก็สามารถทำการเปลี่ยน config ก็สามารถใช้งานได้แล้วนั่นเองครับ ต้องลองเข้าไปดูนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีถึง สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด สามสิบเก้า Workflow นะครับ ให้คุณเลือกเลยนะครับ ดีงามนะครับโอเคครับ ต่อไปนะครับ ตรงนี้ก็คือตัวอย่างนะครับ ผมเลือกในหมวด Marketing มานะครับ มันก็จะมีการเออค้นหาข้อมูลอ่าต่างๆนะครับ รวมถึงเอาแบบสอบถามนะครับ มารวบรวมนะครับ เป็นใส่ในฐานข้อมูลก็ทำได้เช่นเดียวกันครับ จากที่เห็นนะครับ จะเห็นได้ว่ามันเพิ่มเวลานะครับ เพื่อทำให้เราสามารถไปทำอย่างอื่นได้ตอนนั่นเองครับ ก็คือเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานนั่นเองครับ แต่มันลดค่าใช้จ่ายต่างๆ ลงยังไงล่ะ อย่างที่บอกครับแพลตฟอร์มเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่เสียตังค์แต่เราสามารถติดตั้งใช้งานฟรีได้นะครับ รวมถึงนะครับตัว Gen เอ ไอ ด้วย ซึ่งถ้าเราไปเรียกนะครับ เอ พี ไอ ของ OpenAI นะครับ หรือว่า ChatGPT หรือว่าตัว Google นะครับ ตัว Gemini ก็ได้นะครับ ตรงนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าถ้าเรามีตัว Llama ที่เป็น Gen เอ ไอ เหมือนกันมาติดตั้งในเซิร์ฟเวอร์ เราสามารถไปเรียก Llama ของเราก็ได้ครับ เพื่อทำการให้มันตอบคำถามแทนเรานั่นเองครับอ่าก็ดีไปอย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าคุณใช้ Workflow สำหรับการสร้างรูปหรือวิดีโอเนี่ย มันอาจจะยังไม่มีตัว Gen เอ ไอ ที่เป็นของฟรี อันนี้อาจจะต้องไปเชื่อมต่อแล้วก็เสียตังค์นั่นเองครับอ่ะอันนี้แบบเคลียร์ๆเลยนะ แล้ว n แปด เอ็น เนี่ยก็เลยเปิดช่องให้เรานะครับ สามารถใช้งานได้ฟรี แต่ว่าก่อนที่เราจะไป ติดตั้งใช้งานฟรีเนี่ยเราต้องมารู้จัก License ของ n เอ็กซ์ เอ็น กันก่อนนะครับสำคัญนะครับตรงนี้ n เอ็กซ์ เอ็น นะครับแบ่งเป็นสอง License นะครับนั่นก็คือ License ที่เป็น Sustainable User License นะครับ Use License นะครับกับ n เอ็กซ์ เอ็น Enterprise License นะครับซึ่งต้องบอกครับว่าเอาง่ายๆเลยสรุปมาให้ฟังเลยนะครับคือถ้าคุณน่ะต้องการใช้ฟีเจอร์สำหรับองค์กรอย่างเช่นการยืนยันตัวตนหรือข้อมูล Security ต่างๆเนี่ยฟังก์ชัน Security ต่างๆหรือคุณเนี่ยนำผลิตภัณฑ์ n เอ็กซ์ เอ็น เนี่ยไปแข่งขันนะครับเปิดให้บริการภายนอกเนี่ยคุณต้องจ่ายค่าใช้จ่ายนะครับที่เป็น License แบบ n เอ็กซ์ เอ็น Enterprise License นะครับซึ่งก็ต้องติดต่อทาง n เอ็กซ์ เอ็น ไปนั่นเองครับอ่ะเรามาจบเรื่อง License แล้วนะครับดังนั้นคุณสบายใจได้เลยถ้าคุณใช้เองในตัวเราหรือว่าในองค์กรที่ไม่เปิด Public ไม่เปิดสาธารณะเนี่ยคุณใช้งานได้ฟรีครับซึ่งต้องบอกว่าการติดตั้งนะครับก็มีติดตั้งหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นติดตั้งแบบ npm นะครับแบบหรือ Docker นะครับหรือถ้าคุณจะติดตั้งบนเซิร์ฟเวอร์ของคุณเองก็ได้ครับซึ่งตัวอย่างนะครับถ้าเป็นแบบว่า Self Hosting เนี่ยที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เนี่ยเราจะมาใช้แบบ npm นะครับคือการใช้ Node.js นะครับในการประมวลผลตัว Service n เอ็กซ์ เอ็น ของเรานั่นเองครับส่วนใครใช้ Docker นะครับก็สามารถนะครับสแกนลิงก์ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็เข้าไปดูวิธีการติดตั้งครับก็ไม่ยากครับแต่ว่าถ้าคุณใช้ Windows เป็น base อยู่แล้วนะครับผมคิดว่าคุณใช้ Node.js เนี่ยครับจะติดตั้งแล้วก็กินทรัพยากรเครื่องน้อยกว่านั่นเองครับเพราะว่าการที่คุณมี Windows มีการใช้ Docker อีกซ้อนเข้าไปอีกแล้วก็ติดตั้งตัว n เอ็กซ์ เอ็น อีกมันจะทำให้การใช้ทรัพยากรเครื่องเนี่ยมันไม่มีประสิทธิภาพนะครับหรือว่าทำให้เครื่องโหลดนั่นเองครับดังนั้นผมเลยมาสอนวิธีการแบบติดตั้งแบบ npm นะครับหรือว่าการใช้ Node.js นั่นเองครับต่อไปครับการติดตั้งนะครับเราต้องใช้สองอย่างนะครับนั่นก็คือ Node.js ครับกับตัว source code ของ n เอ็กซ์ เอ็น ครับสองอย่างนี้ครับก็จะมีลิงก์ตามนี้นะครับให้คุณเข้าไปครับอย่างเช่น Node.js นะครับก็พิมพ์เข้าไปเลยครับ เอช ที ที พี เอส ครับแล้วก็ Node.js นะครับ org นะครับนั่นเองอ่ะตรงนี้ครับกดปุ๊บเข้าไปนะครับก็มีลิงก์ดาวน์โหลดปุ่มสีเขียวครับกดดาวน์โหลดเลยครับง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ทำการดับเบิลคลิกครับติดตั้งได้เลยทันทีครับก็ดับเบิลคลิกตัว m msi เนี่ยครับตัวนี้ติดตั้งนะครับเราก็กด next ไปเรื่อยๆครับไม่มีอะไรกด next ไปเรื่อยๆเลยแล้วก็พอมัน finish เนี่ยมันก็สามารถใช้งาน Node.js หรือว่า JavaScript ที่เป็น backend ได้แล้วนั่นเองครับเราก็กด next ครับตรงนี้ก็ไม่ต้องติ๊กนะครับก็กด next ได้เลยนะครับเหมือนกันโอเคเมื่อกด next ครับก็ เสร็จขั้นตอนในการติดตั้งนะครับ Node.js เรียบร้อยแล้ว โอ้โห ง่ายไหมครับ ง่ายมากๆนะครับ ต่อไปนะครับคือการดาวน์โหลด source code นะครับ ให้เข้ามาลิงก์นี้ครับ ข้างบนนี้ก็คือ github นะครับ com นะครับ slash n x n นะครับ ขีด io นะครับ แล้วก็ slash n x n นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ สามารถเข้าไปใช้ได้นะครับ ก็เมื่อเข้ามาแล้วครับ ก็ให้ทำการกดปุ่มสีเขียวตรงนี้ครับ แล้วก็กดดาวน์โหลด zip ไฟล์นะครับ ดาวน์โหลด zip ตรงนี้นะ อ่า กดดาวน์โหลดแล้วครับ ให้เพื่อนๆนะครับไปแตก zip นะครับ ที่ path ที่เพื่อนๆต้องการติดตั้งนะ อ่า ของผมก็คือเป็น drive E นั่นเอง slash โปรแกรมนะครับ แล้วก็ทำการ unzip ได้เลยนะครับ อ่ะ extract ไฟล์ตรงนี้ออกมานะครับ ตรงนี้ก็ใช้ระยะเวลานานนานพอสมควรนะครับ ก็ลองดูนะครับเพื่อนๆ จากนั้นครับ เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ให้เราไปที่ path นะครับ ที่เราติดตั้งโปรแกรม n x n อยู่นะนั่นตอนนี้ที่ผมติดตั้งคือ path นี้ e slash นะครับ โปรแกรม slash n x n slash master นะ จากนั้นครับให้คลิกครับไปที่ตัว path นี้นะครับ จากนั้นให้พิมพ์คำว่า m cmd นะครับ ให้พิมพ์ตามนี้นะ cmd นะครับ เมื่อพิมพ์ครับ มันก็จะมีหน้าจอดำขึ้นมาให้เรานะครับ อย่าลืมเปลี่ยนภาษาให้ถูกต้องนะ ตรงนี้ครับผมใส่ภาษาผิดนะ ก็ไม่เป็นไรก็กด enter มานะครับ แล้วก็เปลี่ยนภาษาให้ถูกต้องนะครับ จากนั้นครับพิมพ์คำว่า node แล้วก็เว้นวรรคครับ ขีดขีดเวอร์ชันตรงนี้เพื่ออะไร ตรงนี้เพื่อที่จะดูว่าตัว Node.js ที่เราติดตั้งไปอ่ะพร้อมที่จะทำงานหรือยังนั่นเองครับ ซึ่งถ้ามันตอบเป็นเวอร์ชันกลับมาแสดงว่ามันรันอยู่บนเครื่องเราเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ จากนั้นครับให้เราติดตั้ง n x n นะครับ ติดตั้งยังไงล่ะ ติดตั้งง่ายๆครับ คือพิมพ์คำว่า npx n x n เลยครับ เมื่อติดพิมพ์ไปเรียบร้อยแล้วครับ มันก็ถามว่าจะติดตั้งจริงใช่ไหม แล้วก็กด yes ครับ ตอบ yes ไป กด y นะครับ พิมพ์คำว่า y มันก็จะทำการประมวลผลครับ หมุนติ้ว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 นะครับ แล้วก็จากนั้นครับ มันก็จะขึ้นคำว่า เอ้ย ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการพิมพ์คำว่า O นะครับ เมื่อคุณกด O ปุ๊บนะครับ มันจะเปิดเบราว์เซอร์ให้อัตโนมัติครับ อ่า คืออันนี้คือติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะ เร็วไหม จากนั้นครับ หน้าจอครับ มันก็จะมีให้ setup นะครับ ตัว user password ของคุณนั่นเองครับ ซึ่งผมก็พิมพ์ไปเลยครับ อีเมลอะไร ชื่อจริง นามสกุล password อะไรนะครับ แล้วก็คุณนะครับจะส่งข้อมูลกลับไปอัปเดตหรือเปล่า ผมก็ไม่ไม่ติ๊กนะครับ ผมก็กด next ไปนะครับ จากนั้นมันก็มีขั้นตอนลงทะเบียนครับว่าคุณนะครับรู้จักตัว n x n ยังไง คุณคือใครนะครับ คุณก็เลือกตอบคำถามไปนะครับ แล้วก็กด start นะครับ จากนั้นมันจะเด้ง pop up ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับควรจะขอ license นะครับ ฟรีตัวนี้มานะครับ ก็คือ เราแค่คีย์นะครับตัวอีเมลของเรานะครับ แล้วก็กด send นะครับ send me a free license key นะครับ ข้อดีของการที่เรา activate license free นะครับ เราก็สามารถดูตรงนี้ได้เลยครับ มี สี่ ข้อหลักๆครับ คือเราสามารถนะครับ ดูนะครับ workflow ที่เราสร้างย้อนหลังได้หนึ่ง หนึ่งวันเต็มๆครับ คือดูหรือว่าจะ roll back กลับไปก็ได้ครับ งานที่เราเคยสร้างไว้ มันจะมี history ไว้นะครับ จากนั้นครับเราก็สามารถมีฟังก์ชันนะครับในการ activate จุดบกพร่องครับอ่ะแก้ไขจุดบกพร่องได้นะครับ รวมถึงครับเราสามารถค้นหาแล้วก็ติดแท็กได้นั่นเองครับ ให้เราสามารถค้นหาข้อมูลที่เราแบบถ้าเราทำ workflow เยอะเนี่ยการติดแท็กจะดีมาก รวมถึงนะครับมีโฟลเดอร์เพิ่มขึ้นมาครับทำให้เราสามารถจัดหมวดหมู่ workflow ครับควบคู่กับการติดติดแท็กของเรานั่นเองครับทำให้เรานะครับบริหารจัดการตัว workflow ของเราได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองครับเมื่อทำการนะครับ ขอ license ไปครับ มันก็จะทำการส่งเมลครับ แล้วก็แค่ copy ตัว license key ของเรานะครับ แล้วก็ไปที่ setting ของเราครับ แล้วก็กด activate ได้เลยครับ เมื่อ activate เรียบร้อย มันก็จะขึ้นตัว pop up ตรงนี้มานะครับ แน่นอนครับ ขอเตือนอย่างหนึ่งเลยคือ เมื่อคุณเปิดจอดำๆเห็นไหมครับ จอดำๆอยู่ คุณห้ามปิดนะครับ ตัวนี้เป็นการ run time ตัวโปรแกรม n แอท เอ็น ของเราตลอดเวลาครับ ถ้าคุณปิดนะครับ คุณจะใช้งานตัว n แอท เอ็น ไม่ได้ต่อนะครับ ก็คือคุณต้องเปิดใหม่นั่นเองครับแล้วเปิดใหม่ยังไงนะครับ ก่อนเปิดใหม่นะครับ เรามาดูวิธีการอัปเดตให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดกันก่อนนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือให้คุณนะครับพิมพ์ ซี เอ็ม ดี นะครับไปที่ Start นะครับ คุณสามารถ stop ตรงนี้ได้นะพิมพ์ ซี เอ็ม ดี ไปที่ Start จากนั้นให้พิมพ์คำว่า update ขีด G แล้วก็เว้นวรรคนะครับ n แอท เอ็น ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้มันอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดนั่นเองครับ ถ้าคุณต้องการข้อมูลที่เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะอ่ะตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่ามันอัปเดตได้แล้วนะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว up to date แล้ว แล้ววิธีการเปิดโปรแกรมมาทำยังไง แน่นอนครับทำเหมือนเดิมครับ แต่วิธีนี้ก็คือผมไม่ได้เข้าผ่านตัว Start นะครับ แต่เข้าผ่านตัว path ในโฟลเดอร์ครับ ก็พิมพ์ ซี เอ็ม ดี เหมือนเดิมเนาะแล้วก็พิมพ์คำว่า npx เว้นวรรคนะครับ n แอท เอ็น ครับ ก็สามารถใช้งานได้ครับ ก็สามารถรอให้มันประมวลผลเปิดขึ้นมานั่นเองครับอ่ะตรงนี้ครับก็จะมีการเก็บ config นะครับ ไว้ที่ตัว user ของเรานั่นเองครับ ว่าใครเป็นคนเปิดนะครับ ซึ่งแต่ละ user ก็มี config ไม่เหมือนกันนั่นเองนะ เช่นเดิมครับ กด O นะครับ เพื่อเปิดใช้งานมันนั่นเองครับอ่ะง่ายไหมแต่ทุกครั้งเราต้องพิมพ์คำสั่งเหรอ แน่นอนว่าไม่จำเป็นครับ เดี๋ยวผมมาสอนวิธีการสร้าง shortcut ครับทำให้คุณแค่ดับเบิลคลิกก็เปิดใช้งาน n แอท เอ็น ได้เลยอ่าดีกว่าไหม แน่นอนครับ วิธีการนะครับให้คุณคลิกขวาครับ กด new นะครับ แล้วก็กด shortcut ครับ จากนั้นพิมพ์ตามนี้เลยครับ cmd ครับ จุด exe เว้นวรรคครับ slash k เว้นวรรค npx เว้นวรรค n x n ครับ จากนั้นก็กด next ได้เลยนะครับอ่ะพิมพ์ตามนี้นะ cmd จุด exe นะครับ แล้วก็เว้นวรรคครับ slash k เว้นวรรคแล้วก็ npx เว้นวรรค n x n นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อครับ ตรงนี้ผมก็เป็น start นะครับ n x n นั่นเอง แล้วก็กด finish ได้เลย พอได้แล้วเนี่ยมันจะเป็นโปรแกรมดำๆ ปุ่มดำๆ พอดับเบิลคลิกไปครับ ก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาทันทีครับ มันก็จะรันให้เลยทันทีอัตโนมัติครับ ไม่ต้องพิมพ์คำสั่งละ ครั้งต่อไปเราก็กดดับเบิลคลิกตัวนี้เปิดเปิดได้ทันทีนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็เปิดเหมือนเดิมครับ แล้วก็รอกดตัว O นะครับ เพื่อเข้าสู่ระบบให้มันใช้งานนั่นเองครับ อ่ะ ตรงนี้ก็รอแป๊บหนึ่งเห็นไหมครับ ก็กด O ได้เลย แล้วก็เปิดใช้งานได้ทันที ง่ายไหม ง่ายเลย <laughs> ก็ต้องบอกนะครับว่า n เอ็กซ์ เอ็น เนี่ยมันทำอะไรได้หลายอย่างนะครับ ซึ่งคุณต้องติดตามช่องของผมนะครับ เราจะมาอัปเดตนะครับในคลิปถัดๆไปครับว่า use case ที่เอาไปใช้งานได้จริงนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เรามาจะมาลงมือทำจริงๆกันนะครับ โอเค ฝากกดติดตามนะครับ กดถูกใจด้วยแล้วก็กดแชร์ไปให้คนอื่นๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ สิบแปด นาทีนะครับ สิบเก้า นาทีก็ขอบคุณที่รับฟังรับชมกันนะครับ